بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องเล่าสีขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ Whitening Stories ของเราได้พูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะฮ์หลายๆท่านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านยิบรีนท่านอิสรอฟีนหรือว่ามาลาอิกะฮ์ท่านอื่นๆนะครับในครั้งนี้เรากลับมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของมาลาอิกะฮ์อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเรา เรียกชื่อหรือว่ารู้จักกันในนามว่ากอรีนนะครับกอรีนก็คือคู่คิดคู่เคียงหรือว่าเป็นสหายที่ว่าอยู่ประจำตัวของมนุษย์อยู่เป็นประจำอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นในโลกนี้หรือว่าในอาคีเราะห์โลกหน้าก็ตามนะครับ เราได้พูดคุยกับพี่น้องในครั้งก่อนเกี่ยวกับเรื่องกอรีนว่ากอรีนเนี่ยจริงๆแล้วจะแบ่งเป็นด้วยกันสองประเภทด้วยกันนะครับอันแรกก็คือกอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์สองก็คือกอรีนที่เป็นจินนะครับซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยนะฮะก็จะอยู่คู่กับเราตั้งแต่วันที่เราเกิดนะฮะจนกระทั่งว่าเรานั้นเสียชีวิตไป แต่ว่าในวันเกียรมะห์นะครับโลกหน้าเนี่ยก็จะมีกอรีนเช่นเดียวกันนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นกอรีนจากมาลาอิกะฮ์นะครับซึ่งรายละเอียดเป็นยังไงอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องอีกทีนะครับ ในเรื่องของกอรีนที่เป็นชัยฏอนหรือว่ากอรีนที่เป็นยินเนี่ยนะฮะที่สั่งใช้มนุษย์ ให้ทำแต่ความชั่วหรือว่ากอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์ที่สั่งใช้บอกคนเราให้ทำแต่ความดีเนี่ยนะครับดังที่ปรากฏในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ในหะดีษบทหนึ่งว่ามามินกุมมินอะฮัดินอิลลาวะกัดวุกิลาบิฮิกอรีนุฮูมินัลจินนีวะกอรีนุฮูมินัลมะลาอิกะฮ์ ไม่มีคนหนึ่งคนใดนะครับเว้นแต่ว่าจะต้องถูกมอบหมาย ให้มีกอรีนประจำตัวของเขาสองท่านด้วยกันนะครับเป็นกอรีนจากยินและก็กอรีนจากมาลาอิกะฮ์ ซึ่งสองท่านตรงนี้เนี่ยนะฮะ เป็นกอรีนที่อยู่ประจำตัวทุกๆคนหมดเลยครับไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ดีไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่เลวหรือว่าจะเป็นถึงระดับราชาจะเป็นคนธรรมดาทุกคนนะฮะจะมีกอรีนหมดเลยนะครับ บรรดาซอฮาบะห์ก็เกิดความสงสัยว่ากอรีนที่เป็นชัยฏอนเนี่ย ที่สร้างแต่ความชั่วร้ายยุยงให้คนทำแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยท่านนบีไม่น่าจะมีเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยทำแต่ความดีครับอัคละของท่านจริยธรรมของท่านอามันของท่านเนี่ย มันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบที่สุดอยู่แล้วเนี่ยไม่น่าจะมีกอรีนหรือว่ามีคนที่จะมายุยงให้ท่านนั้นทำสิ่งที่ไม่ดีบรรดาซอฮาบะห์จึงถามท่านนบีไปว่ากอลู วะอียากะยารอซูลุลลอฮ์ สำหรับท่านเองก็มีกอรีนด้วยไหมครับรอซูลุลลอฮ์นะครับท่านนบีบอกว่าวะอียายะนะครับแม้กระทั่งตัวฉันเองเนี่ยก็ยังมีกอรีนที่เป็นชัยฏอนเหมือนกันนะครับประจำตัวของฉันอิลลาอันัลลอฮะอาอานะนีอะลัยฮิฟะอัสลัมเว้นแต่ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะทรงช่วยเหลือฉันแล้วก็กอรีนตัวเนี้ยที่เป็นชัยฏอนเนี่ยนะครับก็ได้เข้ารับอิสลามฟะลายะมุรุนีอิลลาบิค็อยรินชัยฏอนตัวเนี้ยจะไม่สั่งใช้ฉันเว้นแต่ในเรื่องที่ดีเท่านั้นนะครับตรงนี้เนี่ยแสดงว่าสำหรับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยกอรีนประจำตัวของท่านไม่ว่าจะเป็นกอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์หรือว่ากอรีนที่เป็นยินนะฮะหรือว่าชัยฏอนเนี่ยกอรีนทั้งสองประเภทเนี่ยทำหน้าที่เดียวกันครับพี่น้องครับ หน้าที่เดียวกันก็คือเรียกร้องหรือว่าพยายามบอกให้ท่านนบีนั้นทำแต่ความดีและก็ห้ามปรามจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องอันนั้นคือเป็นกอรีนที่แปลกครับหาไม่ได้แล้วครับเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนเดียวเท่านั้นครับพี่น้องครับ ตรงนี้มีข้อคิดนะครับพี่น้องครับเป็นข้อคิดสำหรับมุมินสำหรับพวกเราทุกๆคนนะครับพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าจะถามพี่น้องว่ายอดแห่งความชั่วร้าย หรือว่ารากฐานแห่งความชั่วร้ายเนี่ยใครคือรากฐานแห่งความชั่วร้าย คำตอบแน่นอนครับก็คืออิบลิสและก็ชัยฏอนครับ ไม่มีใครที่จะเลวร้ายหรือว่าชั่วร้ายไปได้เท่ากันหรือแค่เหมือนฮะ หรือแค่ใกล้เคียงนะครับกับอิบลิสกับชัยฏอนเนี่ยน้อยครับยาก ใครที่จะชั่วร้ายได้ใกล้เคียงกับอิบลิสกับชัยฏอนเนี่ยจะต้องเป็นระดับฟิรเอานู่นแหละฮะระดับผู้ปฏิเสธระดับแกนนำหัวหน้าชาวนรกนู่นแหละครับอยู่ชั้นต่ำสุดพวกนั้นนะฮะ ท่านพี่น้องคิดดูว่าระดับรากเหง้าที่เลวร้ายที่สุดอย่างชัยฏอน คือถ้าพูดถึงชัยฏอนเนี่ยนะฮะมีแต่เลวครับไม่มีดี ถ้าพูดถึงคนที่ทำแต่ความดีหรือว่าสิ่งที่ทำแต่ความดีไม่มีทำความชั่วเลยก็มีแต่มาลาอิกะฮ์นะครับแต่ถ้าบอกว่าอะไรที่มีทั้งดีทั้งเลวนี่ก็มนุษย์เรานะฮะบางทีก็ดีมากกว่าเลวบางทีก็ทำความชั่วมากกว่าดีตรงนี้นะฮะพี่น้องลองคิดดูชัยฏอนที่ว่าเลวที่สุดทำแต่ความชั่วที่สุดแต่พอมาอยู่กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่เด็กๆท้ายที่สุดเข้ารับอิสลามครับ เข้ารับอิสลามเนื่องจากว่า ประทับใจในอัคละของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ อยู่กับท่านนบีมาตลอดตั้งแต่เด็กๆรู้ว่าท่านนบีเป็นคนอย่างไรรู้ว่าท่านนบีมีจริยธรรมแบบไหน หลอกลวงท่านนบีให้ทำความชั่วนบีไม่เคยทำครับหลอกให้นบีทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนบีก็ไม่ทำท้ายที่สุดครับทนไม่ไหวอยู่ใกล้นบีแม้กระทั่งชัยฏอนที่เป็นพื้นฐานรากฐานแห่งความชั่วร้ายเนี่ยก็ยังเข้ารับอิสลามเมื่ออยู่ใกล้ชิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องครับ มีแค่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงแค่คนเดียวครับที่แม้กระทั่งชัยฏอนที่ไปใช้ชีวิตร่วมกับท่านนั้นยังยอมรับในความดีในความประเสริฐของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนับประสาอะไรกับคนฮะ มนุษย์ที่ไม่รู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยในปัจจุบันเนี่ยนะฮะที่สร้างหนังสร้างภาพยนตร์มาทำร้ายหรือว่าทำลายชื่อเสียงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะ คนคนนี้เนี่ยเลวหรือว่าแย่ยิ่งกว่าชัยฏอนซะอีกพี่น้อง ชัยฏอนเองยอมรับท่านนบีท้ายที่สุดเข้ารับอิสลาม แต่คนคนหนึ่งที่ไม่รู้จักท่านนบีเลยเกิดหลังจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตไปพันกว่าปี เกิดหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากโลกนี้ไปนานแล้วนะครับเกิดหลังจากที่เห็นว่ามุสลิมนั้นแพร่กระจายไปทั่วโลกเกิดจากหลังจากที่เห็นว่ามุสลิมนั้นมีจำนวนมากมายมหาศาลในโลกดุนยานะครับพี่น้องครับ มุสลิมรักนบีมากมายแค่ไหนอิสลามถึงได้ขยายมากมายขนาดนี้ครับพี่น้องครับ แต่คนคนนี้กลับมาทำภาพยนตร์ว่าท่านนบีล้อเลียนท่านนบีทำร้ายท่านนบีท่านพี่น้องคิดดูครับว่ามันเป็นไปได้หรือที่คนที่แม้กระทั่งชัยฏอนเองยังเข้ารับอิสลามเมื่ออยู่ใกล้ท่านเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่มีจริยธรรมที่ไม่งดงามครับพี่น้องครับอยากจะฝากพี่น้องว่าความรักของเราที่มีต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถือว่าเป็นเรื่องของศาสนา ถือว่าเป็นหลักหลักการนะฮะท่านนบีบอกว่าลายุมินุอะฮะดุกุมฮัตตากูนาฮับบุอิลัยฮิมิวาลิดีวะวาลิดีวันนาซิอัจมะอีน คนหนึ่งคนใดนั้นจะไม่ศรัทธา จนกว่าเขานั้นจะรักฉัน มากกว่าพ่อของฉัน มากกว่าคนที่เขารักมากที่สุดนะครับมากกว่าลูกของเขามากกว่ามนุษย์ทั้งหมดในโลกดุนยานี้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรารักใครมาก จะต้องรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมากกว่านั้นอีกนะครับและก็ต้องมากที่สุดความรักที่เราให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะต้องเป็นไปด้วยความรักและก็ความ ปกป้องท่านเมื่อท่านนั้นถูกใส่ไคล้แล้วก็ถูกกล่าวร้ายตรงนี้นะฮะยังมีมุสลิมจำนวนไม่น้อยครับที่เห็นท่านนบีถูกล้อเลียนก็เฉยนะครับก็นิ่งเห็นเรื่องภาพภาพยนตร์มาที่ทำร้ายท่านนบีก็ยังเฉยก็ยังนิ่งกันอยู่นะครับอยากจะฝากพี่น้องว่าความรักของเราที่มีแต่ท่านนบีนั้นจะต้องมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยพี่น้องก็พิจารณาดูเองแล้วกันว่าสิ่งที่ตะวันตกหรือว่าหลายๆคนพยายามที่จะใส่ไคล้ท่านนบีนั่นนะฮะความจริงแล้วนะครับ เพชรก็คือเพชรครับ ไม่ว่าคนจะบอกว่าเป็นก้อนหินจะบอกว่าเป็นก้อนกรวดจะบอกว่าเป็นโคลนนะฮะเพชรก็คือเพชรครับท่านนบีได้รับการรับรองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับการรับรองจากบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายได้รับการรับรองแม้กระทั่งจากชัยฏอนที่อยู่ ข้างกายของท่านนะครับรับรองด้วยกับการเข้ารับอิสลามเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอยากจะฝากพี่น้องในเรื่องของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับรักท่านให้มากที่สุดและก็ปกป้องท่านให้ได้มากที่สุดเพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไปหาท่านในวันเกียรมาเนี่ยได้พบเจอท่านเนี่ยเราสามารถที่จะพูดกับท่านได้หรือว่าเราสามารถที่จะยิ้มแย้มกับท่านได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าในดุนยานี้เราได้ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำกับท่านไปนะครับพี่น้องครับมาพูดถึงเรื่องกอรีนของเราต่ออีกนิดหนึ่ง ผมได้พูดกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องกอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์ ว่ากอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับก็จะสั่งหรือว่าบอกให้ทำแต่ความดีอะไรที่เป็นความชั่วก็จะห้ามก็จะห้ามก็จะห้ามใครที่เชื่อท่านนะครับใครที่ปฏิบัติตามที่ท่านบอกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะฮะพี่น้องในวันที่เราเสียชีวิต กอรีนที่เป็นชัยฏอนเนี่ยแน่นอนครับไม่อยู่แล้วล่ะแต่กอรีนที่เป็นมาลาอิกะฮ์นะครับพี่น้องพี่น้องลองดูว่ากอรีนที่อยู่ประจำตัวเราเนี่ยจะทำอะไรกับเราบ้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงลักษณะของมุมินนะครับ มุมินที่ว่าได้ยึดมั่นต่อหลักการศาสนาวันที่เขาเสียชีวิตเป็นยังไงนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนูวะอับชิรูบิลญันนะติลลตีกุนตุมตุอะดูนนะฮนุเอาลิยาอุกุมฟิลฮายาติดดุนยาวะฟิลอาคิเราะห์วะละกุมฟีฮามาตัชตะฮีอันฟุซุกุมวะละกุมฟีฮามาตัดอูนนุซุลัมมินกอฟูริรเราะฮีม พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ซึ่งนะครับ ได้กล่าวว่าอัลลอฮ์เป็นพระพระผู้อภิบาลของเราซุมมัสตะกอมูหลังจากนั้นเขาได้ยืนหยัดในคำพูดของเขายืนหยัดในอีหม่านของเขาหมายความว่าไม่ใช่เราแค่บอกว่าเราเป็นมุสลิมแล้วจบนะฮะ เราจะต้องแสดงออกและยืนหยัดยืนยันอยู่บนหลักการความเป็นมุสลิมด้วยเราบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็น พระเจ้าของเรานะครับพี่น้องเราก็ต้องเป็นบ่าวที่ดีต่อพระองค์ด้วยไม่ใช่ชื่อมุฮัมมัดชื่ออับดุลลอฮ์ชื่อยูซุฟชื่อดาวุดนะครับแต่ว่าละหมาดเนี่ยไม่เคยละหมาดเลยวันหนึ่งห้าเวลาฉันก็ไม่เอานะครับหรือว่าเป็นมุสลิมพอเห็นมุสลิมแต่งตัวที่เป็นลักษณะเฉพาะที่ว่าพอดูปุ๊บก็รู้ว่าเนี่ยเราเป็นมุสลิมนะฮะเช่นว่าอาจจะใส่ชุดโต๊ะบ้างหรือว่าอาจจะใส่เสื้อกุรงใส่สรงหรือว่าใส่อะไรก็แล้วแต่นะฮะใส่หมวกเนี่ยพอเห็นปั๊บเนี่ยเรารู้ทันทีว่าเนี่ยเป็นมุสลิม อย่างน้อยที่สุดเราจะต้องรู้สึก ภูมิใจครับ และรู้สึกดีใจกับชุดที่ว่าเป็นชุดของมุสลิมหรือว่าเป็นรูปแบบของมุสลิมหรือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของมุสลิมหรือว่าอิสลามของเราเนี่ยเราเห็นเราจะต้องดีใจนะครับต่างจากมุสลิมอีกหลายคนฮะที่ว่าเห็นปุ๊บอ่ะชุดโต๊ะเหรอสลงเหรออ๋อพวกเนี้ยนะบ้านนอก ชุดที่ดีๆนะจะต้องเป็นเสื้อสูทเนี่ยจะต้องแบบนี้ต้องใส่สูทต้องเนคไทต้องใส่แบบตะวันตกเขาอะไรประมาณนั้นคือไม่ได้บอกว่าใส่เสื้อสูทแล้วไม่ดีนะฮะพี่น้องอาจจะชอบเสื้อสูทหรือว่าเสื้ออะไรตรงนี้ก็ไม่มีปัญหานี่แล้วแต่บุคคลนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ตามเราจะต้องไม่รังเกียจลักษณะที่บ่งถึงความเป็นอิสลามของเรานะครับอยากจะบอกพี่น้องว่าเราเห็นใครที่ใส่ชุดโต๊บเราเห็นใครที่ใส่สโรงเราเห็นใครที่ใส่หมวกเราเห็นใครที่ไว้เครานะครับโดยเฉพาะเราเห็นมุสลิมะที่คลุมฮิญาบเนี่ยเราเห็นแล้วเราจะต้องรู้สึกประทับใจนะครับพี่น้องเราต้องรู้สึกปลื้มใจที่ว่าเนี่ยแหละเขากล้าแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมเขากล้าแสดงออกถึงความเป็นอิสลามซึ่งเราเองนั้นก็ยังจะกระทำไม่ได้ดีเหมือนเขาเลยด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้ถือว่าเรานั้นศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วเราก็ยืนยัน ยืนหยัดต่อหลักการศาสนาอิสลามในตรงนั้นด้วยนะครับก็อยากจะบอกพี่น้องว่าอัลลอฮ์บอกว่าคนที่บอกว่าศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วจะต้องยืนหยัดด้วยนะครับในชีวิตดุนยาของเขาซึ่งบรรดาอุลามะห์นะครับก็ได้อธิบายว่าอีหม่านนั้นจะต้องประกอบไปด้วยกับสิ่งสามประการด้วยกันนะครับอันแรกก็คืออีหม่านด้วยกับหัวใจ หัวใจนี่สำคัญที่สุดนะครับ อีหม่านด้วยกับหัวใจถ้าหัวใจของเรามีความเคลือบแคลงสงสัยในหลักการของศาสนาอิสลามสงสัยว่าอัลลอฮ์มีจริงหรือเปล่านะ การลงโทษมีจริงหรือเปล่าโลกหน้ามีจริงหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าเราเกิดมาแบบนั้นแบบนี้นะไม่มีผู้สร้างสมมุติถ้าเรามีแต่ความสงสัยแบบเนี้ยนะครับพี่น้องครับมันจะทำให้อีหม่านของเรานั้นเสียหายไปได้เช่นเดียวกันนะครับและก็หลายๆคนนะฮะพี่น้องครับที่เราเรียกว่ามุนาฟิกเนี่ยจะเป็นพวกที่ว่าไม่เชื่อในหลักการศาสนาอิสลามเลยนั่นคือถึงสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหัวใจของพวกเรา อุลามะบอกว่าศรัทธาด้วยกับหัวใจเนี่ยยังไม่พอครับ จะต้องแสดงออกด้วยกับลิ้นด้วย หมายถึงว่าลิ้นจะต้องปฏิบัติออกมาให้เห็นครับบอกว่าฉันน่ะเป็นผู้ศรัทธาไม่ว่าจะเป็นการกล่าวกะลิมะชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ตรงนี้ก็ต้องกล่าวมาด้วยนะครับให้ตรงกับหัวใจของเราและก็การปฏิบัติของเราการพูดของเราก็ต้องมีลักษณะของอิสลามครับแสดงออกถึงความเป็นมุสลิมอยู่ตลอดเวลาด้วยนะครับจากลิ้นของเราเนี่ยนะครับเวลาเจอพี่น้องของเรา สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือให้สลามครับพี่น้องไม่ใช่เจอกันแล้วนะฮะไม่สลามเจอกันแล้วหน้าบึ้งหรือว่าเจอกันแล้วเราทักทายด้วยกับการทักทายที่ไม่ใช่การทักทายของอิสลามเนี่ยนะฮะ ทั้งๆที่รู้ว่าพี่น้องของเราเป็นมุสลิมด้วยกันเหมือนกันทั้งคู่เนี่ยตรงนี้ถือว่าอีหม่านของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่อ่อนมากนะครับอุลามะบอกว่านอกจากหัวใจของเราจะยึดมั่นคำพูดของเราจะต้องพูดออกมาแล้วเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือการปฏิบัติครับพี่น้องการปฏิบัตินั้นจะต้องสอดคล้องกับความศรัทธาและก็อีหม่านของเราพี่น้องครับ ดูง่ายๆนะฮะว่าใครที่มีอีหม่านมากน้อยแค่ไหนก็ดูที่การปฏิบัติของเขาละครับเพราะว่าการพูดเนี่ยใครก็พูดได้ ใครที่อ่านหนังสือมาสักนิดหน่อยนะฮะอ่านหนังสือเยอะหน่อยก็สามารถที่จะบอกได้อันนี้เป็นเรื่องที่ดีอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ดีอ่ะเราจะต้องละหมาดห้าเวลานะเราจะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะเรามีเงินเราจะต้องซะกาตใครก็พูดได้นะครับดูที่การปฏิบัติของเขาครับ อุลามะบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับเป็นสิ่งที่บ่งชี้หรือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันนะฮะถึงความมีอีหม่านของแต่ละบุคคลคนคนหนึ่งบอกเป็นมุสลิม แล้วละหมาดห้าเวลาอัลฮัมดุลิลละห์ครับนั่นแหละครับการปฏิบัติของเขามันสอดคล้องกับความเป็นบ่าวสอดคล้องกับหัวใจของเขาคนคนหนึ่งบอกว่าเขาเป็นมุสลิมพอถึงเดือนรอมฎอนเขาก็ทำการถือศีลอดคนคนหนึ่งบอกเป็นมุสลิมเมื่อเขามีโอกาสเขามีทรัพย์สินพอนะครับเขาก็จะหาเวลาเพื่อที่จะไปทำฮัจญ์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละครับถือว่ามีความสอดคล้องกันเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มุสลิมของเราเนี่ยเมื่อกล่าวว่าศรัทธาต่ออัลลอฮฺตะอาลาแล้วเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เขาน่าจะต้องยืนหยัดอยู่บนสิ่งที่เขายึดถือยืนหยัดอยู่บนสิ่งที่เขาศรัทธายืนหยัดอยู่บนความเป็นมุสลิมของเขานะครับอยากจะฝากถึงพี่น้องมุสลิมะที่รักทุกท่านด้วยนะครับว่าการคุมฮิญาบของพี่น้องเนี่ยถือว่าเป็นอาภรณ์ที่มีค่าที่สุดอย่างหนึ่งนะครับมันทำให้มุสลิมะหรือว่ามันทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีค่ามากกว่าผู้หญิงที่ไม่คุมฮิญาบอย่างแน่นอนครับ ยกตัวอย่างพี่น้องเวลาเราไปซื้อของเนี่ยพี่น้องเวลาไปที่ห้างเนี่ยนะฮะ สมมุติเราไปเจอสินค้าอย่างประเภทหนึ่งเนี่ยนะครับ แกะออกจากห่อเรียบร้อยเนี่ย แล้วเขาเขียนสมมุติว่าเป็นผลไม้นะฮะเขาบอกว่าชิมฟรี คือชิมฟรีนะฮะพี่น้องถึงเวลาปุ๊บไปถึงปุ๊บนะฮะก็มีคนนะฮะหยิบมาชิมหยิบมาชิมอ่ะอร่อยดีนะครับอ่ะก็ซื้อไม่อร่อยก็ไม่ซื้อ พี่น้องเคยเห็นไหมฮะเวลาคนไปซื้อของที่ห้างเนี่ยใครบ้างที่ จะซื้อผลไม้เนี่ยนะฮะมันมีที่ห่อแพ็คไว้อย่างดีเนี่ยนะฮะกับผลไม้ที่ไม่ได้ห่อแพ็คไว้เลยน่ะมีใครบ้างที่ไปหยิบซื้อผลไม้ที่ว่าแกะห่อเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีครับพี่น้องพี่น้องทุกคนเวลาไปซื้อก็ต้องเลือกผลไม้ที่ว่าห่อแพ็คไว้อย่างดีทุกๆคนแหละครับไปดูอ่าตรงไหนสวยตรงไหนดีอ่าชิมแล้วชิมแล้วอ่าเอาที่แพ็คไปซื้อไม่มีใครละครับที่ว่าไปหยิบไอ้ตัวชิมฟรีเนี่ยหรือว่าตัวทดลองแหละไม่มีครับด้วยกับเหตุผลเป็นธรรมชาติของมนุษย์ครับมนุษย์เราชอบอะไรที่สวยสดงดงามชอบอะไรที่ว่ามันเป็นของที่คนอื่นนั้นมันไม่หยิบฉวยมันไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์ก่อนชอบรักที่จะเป็นคนแรกที่เป็นเจ้าของของมันอันนี้เป็นเรื่องปกติครับพี่น้องครับ ของที่อยู่ในแพ็คเนี่ยมันจะมีค่ามากกว่าของที่อยู่นอกแพ็คอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่เราก็รู้กันผลไม้เหมือนกันเนี่ยนะฮะจับมาอยู่ในแพ็คอยู่ในแพ็กเกจที่ดีราคามันก็จะสูงขึ้นอันนี้ธรรมชาติมนุษย์ครับพี่น้องครับถ้าถามพี่น้องว่าเวลาพี่น้องซื้อรถนะฮะพี่น้องชอบรถแบบไหนนะครับชอบรถเก่าที่ว่าเขาใช้กันแล้วร้อยคนนะครับหรือว่าชอบรถใหม่ๆที่ว่าป้ายแดงนะฮะคำตอบแน่นอนครับสิ่งแรกถ้าเรามีตังก็ป้ายแดงอย่างเดียวอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะฮะ แล้วมุสลิมะที่คลุมฮิญาบนะครับพี่น้องครับถือว่าสำหรับผู้ชายนะฮะอยากจะบอกผู้หญิงทุกๆคนนะครับมุสลิมะที่คลุมฮิญาบเนี่ยกับมุสลิมะที่ไม่คลุมฮิญาบเนี่ยสำหรับผู้ชายที่ดีๆเนี่ยเขาก็จะเลือกและก็พอใจมุสลิมะที่คลุมฮิญาบอย่างแน่นอนนะครับส่วนมุสลิมะคนไหนที่ยังไม่ได้คลุมฮิญาบก็อยากจะฝากพี่น้องนะฮะค่อยๆฝึกค่อยๆคลุมไปทีละหน่อยทีละหน่อยทีละหน่อยเป็นขั้นเป็นตอนไปครับยังไม่สายเกินไปครับยิ่งคลุมก็ยิ่งดูดียิ่งสวยหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับแล้วก็ท้ายที่สุดพี่น้องเชื่อไหมฮะปัจจุบันเนี่ย บรรดากาเฟรเองนะฮะหรือว่าบรรดาผู้ปฏิเสธเองเนี่ยเขาเริ่มมาให้ความสนใจกับมุสลิมมะมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงนะฮะปัจจุบันเนี่ยบรรดาผู้ชายที่ไม่ใช่มุสลิมเวลาเขาพูดคุยกันเวลาเขาอะไรกันเนี่ยนะฮะ ตอนเนี้ยเขามักจะเริ่มสนใจเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ย ทั่วๆไปเขาก็เย็นงั้นๆแหละนะครับแต่ถ้าผู้หญิงคนไหนที่จะเอามาเป็นแม่ของลูกของลูกเขาเนี่ยนะฮะหรือว่ามาเป็นภรรยาเขาก็จะต้องเลือกที่ดีเขาก็จะเริ่มเล็งไปที่มุสลิมมาแล้วครับตอนนี้เพราะเขารู้ว่ามุสลิมมานั้นรักนวลสงวนตัวนะครับเป็นคนที่อยู่ในร่องในรอยดูสิคุมฮิญาบเรียบร้อยแบบนี้นะฮะก็เหมือนกับของฮะอยู่ในแพ็คเรียบร้อยผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะแต่งกระโปรงสั้นจุ๊จูนะครับอีกคนหนึ่งเนี่ยแต่งตัวเรียบร้อยน่ารักคุมฮิญาบเนี่ยมันก็เหมือนกับของที่ผม ยกตัวอย่างให้พี่น้องเมื่อกี้นะครับอยู่ในแพ็กเกจหรือว่าของที่อยู่นอกแพ็กเกจท้ายที่สุดบรรดาผู้ปฏิเสธตอนนี้เริ่มมาสนใจมุสลิมมาเราแล้วนะฮะก็อยากจะฝากมุสลิมมาของเราด้วยว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วนะครับหลายๆคู่ด้วยกันที่ว่าเขาก็มาหามุสลิมมานั่นแหละแล้วก็ท้ายสุดยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็ได้แต่งงานกันแล้วก็ไม่มีการตรวจสอบกันให้ดีนะฮะว่าคนนี้ศรัทธาจริงไม่ศรัทธาจริงแค่มาอ่านกาลิมาชะฮาดะห์วันแต่งงานเนี่ยก็นิกาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ไปได้เดือนสองเดือนสามเดือนเนี่ยงงเลยฮะ ลูกนะครับหลังจากที่ผ่านไปมีท้องมีลูกเกิดลูกมาเนี่ยนะฮะลูกเนี่ยไม่รู้จะไปไหนนะครับไปหมดทุกที่เลยสุเหร่าก็ไปนะฮะโบสถ์ก็ไปวัดก็ไปโบสถ์ซิกก็ไปไปกันหมดเลยทุกที่ตรงนี้นะฮะก็อยากจะฝากพี่น้องว่าจะแต่งงานกับผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมน่ะต้องให้เขาศรัทธาก่อน ซึ่งการศรัทธาตรงนี้ก็ต้องฝากอิหมัมแล้วครับอิหมัมคนไหนที่ทำหน้าที่นิกะห์ให้นะครับหรือว่าคนที่ทำหน้าที่นิกะห์ให้เนี่ยฝากด้วยว่าตรวจสอบนิดนึงนะครับคนที่มานิกะห์ให้เนี่ยขอให้เป็นคนที่เรามั่นใจว่าเขาเป็นมุสลิมที่ศรัทธาด้วยกับอิหม่ามจริงๆไม่ใช่ศรัทธาเพราะว่า จะแต่งงานพอไม่กี่วันออกไปก็พากันออกไปหมดนะครับอันนี้เรากลับมาดูเรื่องกอรีนของเราต่อนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าคนที่กล่าวว่าพระพระผู้อภิบาลของเราก็คืออัลลอฮ์เนี่ยหลังจากนั้นเขาได้ยืนหยัดอยู่บนหลักการนี้เป็นไงครับตะตะนะซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะตุอัลลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนู มลาอิกะฮ์ก็จะลงมาหาเขานะครับโดยที่บอกข่าวดีกับเขาสองอย่างด้วยกัน ตรงนี้นะฮะมาลาอิกะฮ์ที่มาบอกเนี่ยอุลามะเขาก็บอกว่าแน่นอนครับกลุ่มหนึ่งก็คือมาลาอิกะฮ์ที่มาทำหน้าที่เก็บวิญญาณคนตายนั่นเองนะครับแต่ในนั้นน่ะก็จะมีกอรีนครับกอรีนที่อยู่ประจำตัวเราประจำเนี่ยนะฮะก็จะมาด้วยมาบอกอะไรครับ ลาตะคอฟูวะลาตะฮซะนูไม่ต้องกลัวแล้วและไม่ต้องเสียใจอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องกลัวและไม่ต้องเสียใจครับพี่น้องครับ คนเราเนี่ยนะฮะพี่น้องอยู่ในโลกดุนยาเรามีความยากลำบากเรามีความไม่สบายเนี่ยมันด้วยกับสองอย่างครับอันแรกก็คือความกลัวครับกลัวจนกลัวลำบาก กลัวว่าสิ่งที่จะไม่ดีไม่งามทั้งหลายน่ะจะมาประสบกับเราจะมาเจอกับเราทำให้เรานั้นจะพบกับความทุกข์ความไม่สบายหรือว่าอาจจะบาดเจ็บล้มตายกันไปได้เรากลัวครับพี่น้องกลัวหลายๆอย่างด้วยกันตั้งแต่เด็กครับเด็กเกิดมาก็กลัวพอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความกลัวพออายุมากขึ้นก็กลัวจะเป็นโรคกลัวอะไรๆหลายๆอย่างมาลาอิกะฮ์มาบอกว่าอย่ากลัวครับวะลาตะซะนู และอย่าเสียใจ หลักๆมนุษย์เราก็มีแค่นี้แหละครับความกลัวแล้วก็เสียใจเสียใจที่เราไม่ได้ในสิ่งที่เรามุ่งหวังเสียใจที่เรานั้นไม่ได้ในสิ่งที่เราต้องการเสียใจเมื่อมีคนหนึ่งคนใดเสียชีวิตไปเสียใจที่ธุรกิจของเราน่ะมันมีความเสียหายไปเสียใจที่ว่าพืชผลที่เราปลูกน่ะมันเสียหายมันถูกทำลายไปเสียใจที่ว่าเกิดน้ำท่วมเราเกิดความเสียใจมากมายครับพี่น้องครับแต่พี่น้องไม่ว่าเราจะพยายามขวนขวายมากแค่ไหนก็ตามในโลกดุนยาท้ายที่สุดเราก็หนีไม่พ้นสองอย่างครับหนึ่งความกลัวสองความเสียใจไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนที่ยากจนที่สุดในโลกดุนยาหรือคนคนนั้นจะเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกดุนยาเขาก็หนีไม่พ้นสองอย่างครับพี่น้องความกลัวและความเสียใจจะต้องมีอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับคนที่รวยมากที่สุดมีชีวิตที่สุขสบายที่สุดมีความสะดวกสบายที่สุดเขาก็ต้องกลัวกลัวเป็นโรคครับ กลัวว่าเขานั้นจะต้องเสียชีวิตเพราะเขามีความสุขกับโลกของเขาดุนยาของเขาแต่พี่น้องครับ ความกลัวและความเสียใจนั้นมาลาอิกะฮ์บอกว่าอะไรครับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียใจมันหมดแล้ว พอกอรีนมาปุ๊บไม่ต้องกลัวไม่ต้องเสียใจมันหมดแล้วครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันหมดแล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยมีแต่ความสุขเท่านั้นพี่น้องครับ ในครั้งต่อไปเราจะมาพูดคุยกับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องกอรีนต่อนะครับว่ามาลาอิกะฮ์ที่เป็นกอรีนของเราเนี่ยได้มาพูดคุยกับเราตอนที่เราเสียชีวิตอย่างไรแบบไหนบ้างนะครับวันนี้เรื่องเล่าสีขาวของเราคอลิดวาลีนะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์